ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำทุกอย่างในการลดน้ำหนัก แต่ก็ยังไม่ได้ผล คือพูดง่ายๆยังอ้วนอยู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมอาหารไม่กินน้ำตาล ออกกำลังกายก็แล้ว แต่ก็ยังอ้วนอยู่ ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีอย่างนึงที่คุณลืมไปก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้หรือว่าโพรไบโอติกที่ดีที่จะช่วยในการลดน้ำหนักค่ะ สวัสดีค่ะ หมอไอซ์นะคะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัย ด้วยงานวิจัยระดับโลกเลยล่ะค่ะ วันนี้ค่ะไอซ์ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงงานวิจัย paper หนึ่งที่ทำเมื่อปี สองพันสิบสาม ค่ะ ก็คือเขามีความสงสัยว่า เอ๊ะ อะไรที่จะทำให้คนเราเนี่ยมันมีความ unique หรือแตกต่างกัน สมัยก่อนเนี่ยนะคะ เราเชื่อว่าจุลินทรีย์เนาะหรือโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ในลำไส้ใดๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการย่อยอาหาร หรือว่าท้องผูก บางทีหมอไปคุยกับคนรุ่นเก่าๆ ก็จะถามว่าแบบเฮ้ยเราต้องกินโปรไบโอติกนะ เราต้องตรวจจุลินทรีย์ไมโครไบโอมในลำไส้นะ เขาก็จะบอกว่าฉันขับถ่ายทุกวันนะฉันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้วอะค่ะ องค์ความรู้ใหม่ๆ แล้วเราก็พูดกันมาเยอะแยะมากมายก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของระบบขับถ่ายหรือเรื่องของท้องผูก แต่มันเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของสมอง gut it's a second brain หรือเรื่องของผิวพรรณนะคะ เป็นสิวเรื้อรัง เป็นฝ้า หรือว่าโรคผิวหนังใดๆ ก็เกี่ยวข้องกับสมดุลของจุลินทรีย์ทั้งในลำไส้แล้วก็ในเรื่องผิว และเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยังลดน้ำหนักไม่ได้ คือพูดง่ายๆว่าทำดีแล้วอะทำถึงแล้ว แต่น้ำหนักยังไม่ลง สิ่งหนึ่งที่ลืมไป อย่าลืมดูสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ แล้ววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง paper หนึ่งค่ะ อันนี้แบบน่าสนใจมาก ชื่อของ paper นี้ก็คือ Gut Microbiota from Twins Discordant for Obesity Modulate Metabolism in Mice หมายความว่ายังไง หมายความว่าปี สองพันสิบสาม ที่เขาทำ paper เนี่ยในอเมริกาเนี่ยเขามีสมมติฐานว่าหน้าที่ของจุลินทรีย์ในลำไส้อะมันน่าจะมีส่วนนะที่ทำให้คนเราหรือการเผาผลาญเนี่ยนะคะมันแตกต่างกัน เขาเอาหนูทดลองอะมาทำให้หนูทดลองอะมัน sterilize sterilize ก็คือกำจัดจุลินทรีย์ออกไปทั้งหมดเลย แล้วก็เอาฝาแฝดมาทั้งหมดสี่คู่ สี่คู่ก็คือแปดคน โดยเงื่อนไขเนี่ยนะคะ คือแฝดเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักตัวที่แตกต่างกัน ก็คือคนนึงอ้วนคนนึงผอมนั่นแหละนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นแฝดเนาะ จะตัด factor ต่างๆออกไป ไม่ว่าจะเป็นแฝดเนี่ยก็ตีต่างว่ามาจากพ่อแม่เดียวกัน genetic เหมือนกันใช่ไหมคะ เลี้ยงด้วยกันเนาะ แล้วก็คลอดออกมาจากช่องคลอดเดียวกัน คือพูดง่ายๆว่าปัจจัยแวดล้อมเนี่ยนะคะ ถูกตัดออกไปหมดแล้ว แต่ ทำไมมันมีความอ้วนแล้วก็มีความผอมในแฝดคู่นั้นเนี่ยที่แตกต่างกัน ต่อมาเขาก็เอาแฝดทั้งหมดเนี่ยนะคะ เอาอุจจาระเนี่ยออกมา แล้วก็เอามาปลูกถ่ายใส่หนูในลำไส้นะ โดยเริ่มต้นเนี่ยกลุ่มของหนูเนี่ยเขาจะให้กินอาหารที่เรียกว่า show diet show diet ก็คืออาหารของหนูทดลองนะคะ ก็คือเป็นอาหารแบบว่า low fat นะคะ มีไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมี vegetable มีผักนะคะ พอปลูกถ่ายปุ๊บเขาก็เปลี่ยนอาหารทันที ก็คือให้เป็นอาหาร high saturated fat ก็คืออาหารไขมันสูง ไฟเบอร์ต่ำ oh my god คือเป็นอาหารที่เราเรียกได้ว่าเห็นปุ๊บแล้วก็แบบใช่เลยเป็นอาหารที่มันจะต้องไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะคะแล้วการทดลองเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่หลังจากที่เขาเอาหนูมาใช่ไหมคะปลูกถ่ายไปปุ๊บเนี่ยเขาก็แบ่งอ่ะกลุ่มหนูที่ได้อึจากคนอ้วนแฝดอ้วนเนี่ยนะคะก็อยู่กลุ่มนึงกลุ่มที่ได้หนูจากแฝดผอมก็อยู่อีกกลุ่มนึงแล้วก็เอากลุ่มของหนูที่ได้อึจากแฝดอ้วนมาเลี้ยงคู่กันกับหนูที่ได้อึจากแฝดผอมผลก็คือพบว่ากลุ่มที่ได้รับอึจากแฝดอ้วนเนี่ยนะคะความสามารถในการเผาผลาญเนี่ยน้อยกว่ากลุ่มที่ได้อึจากแฝดผอมอย่างที่สองค่ะเมื่อเอามาเลี้ยงด้วยกันเราพบว่ามันมีแบคทีเรีย transmission ถึงกันได้คือมีการแลกเปลี่ยนจุลินทรีย์ได้นะคะอย่างที่สามค่ะเขาพบว่าจุลินทรีย์จากในลำไส้ของคนอ้วนกับคนผอมเนี่ยนะคะกลุ่ม Bacteroides เนี่ยมันมีปริมาณที่แตกต่างกันโดย Bacteroides เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่สัมพันธ์กันกับเรื่องของกระบวนการการเผาผลาญจากทั้งสามอย่างเนี้ยที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เป็นอันทำให้เขาเนี่ยนะคะสนับสนุนสมมติฐานว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยเกี่ยวข้องกับสมดุลของร่างกายและเกี่ยวข้องกับกระบวนการการเผาผลาญนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะเวลาที่เรากินไขมันเยอะๆร่างกายมันก็จะต้องกระตุ้นน้ำย่อยซึ่งมาจากตับสร้างแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีไอ้น้ำย่อยอันเนี้ยนะคะที่มาจากถุงน้ำดีเนี่ยค่ะมันก็จะไปย่อยไขมันเนาะที่ลำไส้เล็กใช่ไหมแล้วก็เกิดการดูดซึมถ้าเกิดว่าเรากินไขมันเยอะมันก็จะถูกกระตุ้นให้เกิดการหลั่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินไขมันเนี้ยไอ้น้ำย่อยเนี่ยมันก็ไม่หลั่งเนาะนะคะทีนี้เนี่ยการหลั่งน้ำย่อยพวกนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับสัมพันธ์กับเรื่องของการย่อยไขมันเรื่องของการดูดซึมแล้วก็เรื่องของ fat storage หรือการเก็บสะสมไขมันสรุปหนูที่ได้รับจุลินทรีย์จากแฝดผอมอะค่ะ มันมีการ trigger ยีนหรือว่า down regulate ยีนที่เกี่ยวข้องกับการย่อยไขมันและสะสมไขมันเนี่ยลดลงคือพูดง่ายๆว่ากระบวนการการเผาผลาญน่ะนะคะมันดีขึ้นมันไม่ได้มีการสะสม fat ที่มากขึ้นนั่นเองเมื่อเทียบกับหนูที่ได้รับอุจจาระจากแฝดอ้วนเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยก็คือปัจจัยในการลดน้ำหนักนอกจากเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของอาหารเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งหนึ่งที่มีผลต่อกระบวนการการเผาผลาญก็คือสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้และเราจะมีสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ได้ยังไงมันก็มาจากอาหารเนี่ยแหละค่ะที่ลดกระบวนการการอักเสบและที่สำคัญก็คือการเติมโพรไบโอติกโดยเริ่มง่ายๆจากอาหารกิมจิ มิโซะ ซาวเคราและกัมพูชาแต่จะต้องไม่เติมน้ำตาลถ้าวันนี้คุณคือคนที่ลดน้ำหนักอย่าลืมเรื่องของสุขภาพลำไส้หรือสมดุลของจุลินทรีย์เอาละค่ะถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรนะคะสามารถที่จะส่งข้อความมาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะเพราะว่าหมอตั้งใจทำคลิปนี้มากๆเลยแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย
ไม่เชื่อหมอเวชศาสตร์ชะลอวัย แล้วจะเชื่อใครคะ